ย
เฮาก็สิยืนแข่งฝนอยู่นี่บ่
เออ
บ่เข้าโฮมบ่
อันนั้นสบายดี อันนี้น้องนาพาทัวร์เด้อ
ติดตามเพจไปในเด้อ
โดย เดี๋ยวสิได้เห็นเอื่อยเด้อ
อันนี้น้องหน้าอันนี้เอ้ยแตง
โดย
ลำลังบ่ท่านเป่าท่านไปพบถูกไปนี้ให้ขอใบในที่คาลังวันของเจ้า อย่าสู่มองเมืองเท่าเด้ออย่าโศเสียสีเป็นในเมื่อหมอลำน้อยเดินถอยพาพ่อแม่ห้ามมาทั้งมวลแม่อย่าเคยให้ไหลรถแม่ลังมาหอยไหลบ่หอย
โอ้ตอนนี้ฝนตก
เออ
สบายดี
ก็ติดตามมาด้วยศรัทธา
สบายดีท่านผู้ชมเบิ
พอบูม
ดทุกท่านเด้อ
อยู่พุทธทองบ่เนาะ
มื้อนี้น้องนาอยู่วัดหลวงเนาะ
เพิ่นก็ได้มาว่ามุโปโมทนาอีกเศร้าวันเกศาธุบุญกรรมนำสู่อยู่ดีแม่งเด้อ
จะพาท่านผู้ชม มาเบิ่งหมอลำเรื่องเด้อ มาเบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ
ไปออกคุณทวีบ้านแก้วสัมพันธ์อีกห้าสิบพันกีบสาธุก็ติดตามมาด้วย
อันนี้กาแมน เพิ่นขายบังข้าวหลามเนาะแม่เนาะขายบังเอ
ไม่ออกลาว
อเพิ่นขายบังข้าวหลามท่านผู้ชม
บ้านหอยเพชรบ่ เมืองพนทองเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกเศร้าพันกีบสาธุบุญกับนำสู่เด้อ
บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่แม่ หมอลำเรื่อง เด้อยู่ทางหลังเขานี่เด้หมอลำเรื่อง มีหมอลำเรื่องนะหั่น มามาเบิ่งท่านผู้ชม
ไม่ออกนิดบ่เออบ้านแก้วสัมพันธ์เนาะ
อ่า เบิ่นแล
เพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกห้าสิบพันกีบสาธุบุญกับนำสู่อุปโมทนาเด้อ
มาฟังน้ำกันว่าเพิ่นเพิ่นล่ำเรื่องใดเนาะ อันนี้ก็แม่นบรรยากาศ
ติดตามมาด้วยเออยับเข้ามาอีกก็ได้พอได้ยินนะ
อ่าอยู่อ่าอยู่ หอหลักเมือง
อ่าไม่ออกยังเด้
ปากเซเนาะ เพิ่นก็จะมีขายโรต
ไม่ออกเพื่อบ้านแก่งีเพิงเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกห้าสิบพันกีบสาธุบุญกับนำสู่อุปโมทนาเด้อแม่ออกเด้อ
มีขาย ของกินหยังต่างๆท่านผู้ชม นะ
ก็ติดตามมาด้วย
ก็มีโฮง
ไม่ออกตุ๊กตาบ้านแก่งเกิงอีกเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาเศร้าพันกีบสาธุบุญกับนำสู่อุปโมทนาเป็นความศรัทธา
โฮงทานเนาะ โฮงทานโฮงทานนี่หมายความว่าจะกินฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อมีผู้ใจบุญเพิ่น อ่ามาเฮ็ดโฮงทานเนาะแบบนี้จะแม่นฟรีเนาะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีโสมีชัยทั้งไปทั้งกลับมีโสมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งเมื่อเด้อองค์ตนญาติโยมเฮา
แบบนี้เพิ่นก็จะขาย เคฟนี่แม่นเอาเงินเด้อแบบนี้สิเด้อ อ่ะ อันนี้ก็ หอหลักเมื
ติดตามมาด้วยศรัทธา
อง ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วบ่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ
ไม่ออกน้อยบ้านแห่เพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกเศร้าพันกีบสาธุบุญกรรมนำสู่สร้างเงินสร้างคำใจตรงเด้อไม่ออกเด้อ
เพิ่นก็มีอ่าพิธี นักศึกษาเพิ่น ฟ้อนอยู่นี่เด้ท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์บอกในเด้อท่านใดบ่ทันได้เบิ่งก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะ
ก็ติดตามมาด้วย ไม่ออกคิดบ่
คลิปอ่า
ไม่ออกกินบ้านดักซี
มื้อวานนี่ท่านผู้ชม
โอ้ดักซีบ อ่าเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกเศร้าพันกีบสาธุบุญกรรมนำสู่สร้างเงินสร้างคำใจตรงใจไทยมันเต็มเด้อแม่เด้อ
ตอนนี้น้องนาจะพาท่านผู้ชม เบิ่งหมอลำเด้อเพิ่นจะนั่ง ลำอยู่นี่เนาะ น้องนาเห็น
บุญกรรมนำสู่ก็ติดตามมาด้วยศรัทธา
เดี๋ยวมาฟังน้ำกันว่าเพิ่นลำเรื่องใดท่านผู้ชม
โอ้ไปออกลาบ้านดักซีบดงซักเนื้อเนาะเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาอีกเศร้าพันกีบสาธุบุญกรรมนำสู่อุปโมทนาเด้อกินอย่าบกลุกอย่าลุกท่านไปเดียวอย่าได้บกเป็นหานท่านไปเดียวอย่าได้ขาดคนบ้าง
ผู้ชายผู้เดียวนางทั้งหนา เอามาเสียนำกันอันนี้เสียขาวขาวๆนางขังฮอน
ตามทางตามมา
เด้
ง่ายง่าย
ใจดีเต็มมากขึ้นเก่าสาธุบุญกรรมนำสู่อุปโมทนาเ
เพิ่นเสิร์ชมาเสีย สบายดี
ข่อยผู้ชายข่อยมาแล้วสองสามคนทำมาย่องอยู่
เจออ้ายผู้นี้ใจบุญใจศรัทธาและท่านผู้ชมเพิ่นเห็นน้องนาเพิ่นกะ
เออขาเสียข่อยยิ่งหลาย
อ่า
เออ
ร่วมทำบุญน้ำน้องนาเนาะ
นั่งน้องกันจะสิกระมวลเติบแต่ว่าเขามีผู้เสียเนาะ
เออ ขอบใจหลายๆ
เอา หมอลำมาหลายคน
เวมาขอเสียน้ำเพิ่นอยู่หนา
โอ้ ทายให้แน่
อยู่หนาหอหลักเมืองปากเซ
ให้
พวกคุณศิลป์บ้านแก้ว
เลยเนาะเพิ่นลำ
ให้
สัมพันธ์พร้อมด้วยครอบครัวเปิดกันได้มาร่วมอุป
ให้ขาหน่อยทายบ่ โอ้
อ่า
จะได้ขาหน่อยเสียโอ้ทายหู
โมทนา สองแสนกีบสาธุขอให้ดวงเพชรดอกไม้นอกขอ
เอา ให้หมอลำผู้เสือเสียงแดงเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เออปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยสอบฟ้าบอกไปโดยธรรมก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสา
เออหมอลำหลอกแก้ว หน่อยผัดสิว่าพี่น้องเมื่อป้าบ่เห็นเพิ่นลำนะ ผู้ขาล่ำสองก่อนแล้วเอาย้ำมาละ
พาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไกลๆเล
เออ โอ้ยหมอลำคือกันไหนนี่
ย เออ
มาเตียคนมา
มาเด้อเราไปสิมาร่วมอุปโมทนา
ปลูกมันหากันแล้ว
ต่อยอดต่อบุญต่อกุศลสั่ง
หมอลำบ้านได้เด้
เสริมบุญใหม่กันจะมีพรกับว่า
โพนทอง ดอกฟ้าเพชรโพนทอง
โพนทองเนาะหลอกฝ่าเพชรโพนทองท่านผู้ชมมาฟังน้ำกันเลย
ติดตามด้วยศรัทธา
เอ้ย เอ้ย เอฟ ซี เด้อเอ้ยจันบ่ชื่อเพิ่น
อีแตงอีแตง
ฮะ
หมอลำใหม่กันเนาะพี่น้อง
แตงเพื่อนยังทายหู
เอ้ยอินแตงบ่
มาร่วมอุปโมทนาสองแสนกีบ
ข้าวหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนยังทายหู เจ้าย่างเขาก็ได้
ผู้นี้ ผู้นี้เนาะเพิ่นลำฮะ
ย่างไปโดดย่างไป
โอ้ไปไกลๆก็ได้เพิ่นว่า
แต่ วันในสูงสูงไว้เนื้อน้องสูงสูงมาเห็นหมอลำหนุ่มก็
สบายดี
ย่างเข้าไป
อยากเป็น
สบาย
ใกล้ๆย่าง
น้ำ
ดี
เข้าไปสัมผัสเลยก็ได้
นอนว่าไปมากกะสะอ่อนนี่ยิ่งเล่าสาวน้อย
เจ้าในห้าง
เสียงปากหวานจ้อยจ้อยเสียงลำหวานจ้อยจ้อยฟังแล้วคอยภูมิใจจะสู่ไปแฟนไทยข้างไปได้คือสีซื้อ
โดย ดีใจแหละมานั่งไกลๆนั่งฟังไกลๆเลยท่านผู้ชมก็จะมีหมอแคนหมอกอง
ปาโท
ต่อ
อ่าหมอลำ
เอ่อ
แล้วก็
หลวง vientiane laos มาร่วมอุปโมทนา
อ่า ออกต้นญาติโยม ประชาชน มาร่วมงานบุญในมือนี้กะ
พอ
ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายดีเด้อเด้อ
เอ้ย
โดย
มาร่วมอุปโมทนา
เออโดย ผู้นี้เพิ่นเดินทางมาในต่างประเทศพุ่นแหละท่านผู้ชม เอฟ ซี น้องนา
การขอให้
อ้ายผู้นี้เนาะ
ตั้งมอนกระเทียมเที่ยวเมื่อเมืองใหม่แก้ว
เออ เพิ่นมาเที่ยวหลายประเทศแต่เด้
นาหาตาเดินกลังที่ได้ลำลำเห็นเห็นสัตว์เป็นจำใจสว่างไฟขาวแจ้ง ป่าหมอเป็นกลับแก้มหาซื้อเส้นสาเดียวทั่วถึงท้องฟ้าละละเดือนเดือนน้อง
เออม่วนเนาะ
ยามได้เมื่อหมอลำน้อยเดินถอยภาคพ่อแม่ห้ามมางแพ้โคเสื้อเครื่องเอางาบอ
คนมาเชียร์หลายหลายท่านผู้ชม
บ่มีมันสิมาแย่งมาน้ำแสงน้ำแสงเฮาตีแต่งหอบลังมันกว่ายานไทยพัง
เชียร์เด้อเชียร์เด้อ มันม่วนมันม่วนเนาะ ม่วนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เป็นต้น เฮามีการจัดตั้งบ่ถอยหลังหยุดย่อนทหารอาจได้กองล้อแน่ซับซ้อนถึงต้องเพื่อต้องปามปราบปัง
โดย
มีไส้งามเรือลมกามันบ่จอนจำจองมาเจอตัวพี่น้องข้าน้องน้อยมีเรื่องลวง เห็นแล้วหน้ามดผู้ทวงเนี่ยพาสวงศรัทธาพอของตาสู้เสือตาพระผู้เสือ
เออขาเชียร์เด้อเอ่ยเพิ่นว่า น้องนาก็มาเป็นขาเชียร์คือกัน
เมื่อนั้นแก่จำใจ จิตใจกะตั้งเทียงเอาหูเอียงบองหนาตากะตั้งตาเล
บ่ อันนี้อ้ายเพิ่นมาเที่ยวแต่ต่างประเทศพู้นนะ
ถ้าที่ได้บาเยี่ยมแก้มกันเป็นก้อนกลุ่มเศร้าเท่ากลางหูยืนแหวกยิ่งจอตุ้มหอมหุ่มเบอร์ฟัง
เพิ่นติดตามมา ของเฮาเนาะ โดย
ให้บ่จงอยากจักเรื่องฟัง
โดยมันม่วนเด้ออ้ายเด้อ
ระบอบใหม่สังคมไม่โยกไม่หมอลำไม่กะสิเมามาลำเขาผู้บุรี เป็นความจริงวันนี้ละเห็นดีบ่ทาเลยขอส้มใส่ยกย่องสาพี่น้องวันนั้น โดยมีจุดประสงค์มาฟังลำฟังร้องไล่ทำนองกวแต่ก่อนสายตาสิ่งเสียงสอดเพื่อลำก่อนนอนแอว พี่หมอลำเกี่ยมอยู่แล้วบงแอวห่วงเฮ้ยหนีเดืองห้วยตีหรือโศกโศกต่อบ้านมวยก่อ จังหวะ ฮักแอกข้อบอรอนาถ้าจะอุปมาเทียบเสภากับผลไม้สามารถปั้นสองใส่ไปทางเมืองเอกดี มื่อนี้บ่มีบัญหาอยู่สิข้าคุ้งจากขาเกี่ยมสติปัญญาไรบัญหาสิเว้าเสียงให้มันเกี่ยมผู้สวรรค์ ขอขอบใจพี่น้องก็มีแต่คนสำคัญนี่นางไก่นางงอ ขออวยพรแม่พ่อดีพี่น้องเอาอาพิเศษเป็นญาเมผู้ก่อนลังวันมานี้ให้หมอลำนัง ขอให้ได้สมหลังนี้ความมีความหมายมีเงินใส่หลายหลายยาขาดยาขาด
โอ้เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าหมอลำนางเนาะ
ฝูงโลกาพยาให้ห่างออกสิว่าอานิสงส์ผลาในสร้างบุญเมื่อนี้
โดย
พร้อมทั้งน้องทั้งพี่ผู้นางเสียน้ำกันมีแต่คนสำคัญกับท่านมักมวย
โอ้เพิ่นรำแบบอวยพรท่านผู้ชม
แก้มกะสีอวยส่วนบ่ทันจากเกนี้เบิ่งลำวันก็มีพี่ตอนนี้หมอลำไต
ตอนนี้เพิ่นอวยพรให้ผู้เบิ่งผู้ชมเพิ่นรำในตอนนี้เนาะ
ขอให้ท่านนั้นได้เงินหมื่นเงินแสนจากได้หมื่นได้แสนให้ได้ล้านได้โกด
เออเพิ่นอวยพรให้ได้เงินได้คำ
ถ้าได้ลำได้ขวดให้หอดอาสงไขยพันพันล้านผู้ใส่ชมผู้ยา
ให้อยู่สุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่าโดย
ให้เพื่อนมีเงินกว่านี้เป็นดอกบินลากับพ่อเมียภรรยากับบุตรธิดาลูกเต้า
โดย
อย่าสมองเหมือนเท่าเรืออย่าโสดเสียสีถูกคนแข็งแรงดีดีจะมีโซโซ
โดย สาธุสาธุเด้อ
หมอลำสีพันดวงขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลลาโลกมาสุลุนบันลานให้อยู่สูงสำลังเด้ออย่าไข่อย่าป่วย ท่านแม่นแม่เฮ็ดเวียงเฮ็ดงานให้มีคนมาสวยอย่าออกแห่งงาน ย้อนคนทางของเจ้าจริงใจใสสะอาดท่านตักบาตรอยากน้ำนี่บังขามฟังเด้อ ฟังนายาเก่าเก่นี่เพศาสสูญเสียขอให้ผัวแพงเมียก็ขอให้เมียแพงผัวอย่าสั่งมัวมอทอ ผัวอย่าไปซ้ำซ้อนนอนซ้อนแม่ยิ่งไม่ไปเมียก็คือกันอย่าไปซ้อซอกใส่อุ้ยที่ไผ่สีขาว เลยดวงไม้หึงกาบุตรธิดาขอทานให้อยู่สูงสำลานพญามันอย่าไกลเพตอกอย่าสุย จังหวะ
อวยพร
นั่งฟังลำมือนี้ให้ได้เตบุญนะก็ด้วยความพันแพงหักเสียกายความคำโมง อย่ามีเกินมีขาดนี่อันใดจ้าจางขอให้สุขอยู่สร้างสบายบางเดือนนี้ พวงผู้สาวฟังลำกายเพื่อนเป็นเศรษฐีด้วยดีประเสริฐ สายอีหยังขอให้เกิดและอยากข้างอยากข้าให้ถือหวยพัฒนาได้คู่งวดคู่งวด ให้ได้สร้างบุญบวชนี่กองบนกองมากับมีพลังพลังให้แข็งแรงกว่าเก่า
โดย
อย่าสุมองเหมือนเท่าเลยอย่าเศร้าเสียสีขอสุนในตีพลังวันของนี้ มานั่งยิ้มนั่งแห่นี่ฟังลูกฟังหลานให้เจ้าสูงสำลาดีอย่าเจ็บอย่าไข้
เพิ่นอวยพรท่านผู้ชม
อย่ามียามเจ็บไข้วัดให้ได้ทุกโศกโรคพยากายาต้องกับหมดอย่าสูง จังว่าเบิ่งผู้สาวฟังว่อนบักม่วงมาทางนี้ก็มีแต่สาวเกาหลีนางใต้นางมอ จังว่าสีลำเป็นลำต่อกับบ่ยากบ่สั่ง
สาวเกาหลีก็มีท่านผู้ชม
เป็นราคาเสียฝ่ายสร้างเฮ็ดเป็นแนวพอเบิ่งผู้งามเขามานี่ตบมือนางไต
ก็มีหลายประเทศหลายบ้านหลายเมืองเด้ อมาร่วมงานมื้อนี้เนาะ
ว่ายามต่อ
งาน
ย
อ่าสมโภชหอหลักเมืองปากเซเนาะ
พอมาฟังลำบ่อยากพูดให้โศกใหญ่คิดยังไงเพิ่นได้เสมอด้วยงานการ
มื้ออื่นเพิ่นก็จะมีพิธีใส่บาตรแล้วก็ตอนแลงก็สมโภชเนาะ
จังว่าให้อยู่ดีสีกากายายาแก่เก่าวัดนายาแก่เฒ่ากายเจ้าให้ฟองใส คิดอีหยังก็ให้ได้สมลังมาโนรดปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนการใส่ จังว่า ได้สิยับไปไกลนี่หมอลำน้องบึง สาวหมอลำนะเอ้ยแจ้งเพิ่นซึ่งจากเจ้าจักไปเว้าข่าวพรำ กะทางจักไปเว้ากะทาง เบื่อหมอลำแม่ยิ่งก็มีแต่ผู้งามงามแนวเป็นสาวสำน้อย โทษนั้นเด้อย่าพอสิก่อนเขาไปต้อยนี่จากวางจากที่ก็ว่าบ่มีสามีละเว้าแต่หัวคำ สีไปเดียบไปลำนี่จากวางจากที่ก็แต่แม่นคักอีดีสาวหมอลำไต
ตอนนี้ล่ำอยู่ทางขึ้นครัวเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็จะแม่นวัดหลวงปากเซเนาะ อันนี้ก็แม่นทางขึ้นครัวท่าหิน ตอนนี้ก็ อ่า ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึก
จังว่าขอโทษทุกทันทีขันสีมือบ่เลียม
ได้มาร่วมงาน อ่า
ป้อนบ่คมบ่เขียงบ่บ่เคียงบ่คมดันลำป้อนบ่โซ่
เฉลิมฉลองหอหลักเมืองเนาะ
ข้าใจ
นี่มันก็จะมีไอติมห้าพันกีบเนาะ
เป็นจังได้จังสั่งนี่ขอโทษทันทีเด็กขออาโหสีน้ำดีน้ำนอง ถ้าลำบ่ถือต้องนี่บ่ฟังใจก็ควรให้อภัยหมอลำน้อยเนี่ย เอ้ยหมอลำน้อยเนี่ยฟังพอแวนน้องหลาหมอลำกะยาถอยหมอลำกะยาสุด
เออเพิ่นอวยพร
จังวายแจงนางเอ้ยเจ้าผู้งามนั่งสอยกะจังย้อยตั้งติงเกิดเป็นยิ่งยอดสู่เสน่ห์ผู้แก่เจ้า เบิ่งผิวพรรณก็พ่อยเกียงปันเตาเลี้ยงล้อมหล่อจังแม่นแม่แม่นพอของเจ้าหล่อแต่งแป้งเอ้ยสองแก้มจังแม่นสวย
โอ้นี่เพิ่นล่ำล่ำย่องย่องนางเอกเนาะ <laughs> ย่องนางเอก
ไปเมื่อเจ้าคือสีไว้แต่เงินตื้อเงินโต เจ้าผู้แก้วมานี่โซแสงส่องเวหาใสคือแก้วมุกดานาคาสูงแรง
โดย <laughs>
เอวก็งามโหลดเด่นแข้งแข้งขากะโหลดเด่นนี่พ้นวิ่งเสียใจ
อ้ายผู้นี้เพิ่นกะเซียท่านผู้ชมเพิ่นเป็นขาเซียเนาะ
งานนี่เพิดนาเพิดดังนี่ตั้งคมเที่ยวต่อ
เป็นแขกเด้อผู้นี้เด้อ
สาวหมอลำนั่งเอ้ยขั้นเจ้ายางน้ำทางพวกผู้ใส่ก็ยืดซองปองเยี่ยมเตรียมแย่งยิ้มโสภาน้ำแดงผสมแป้งลิปสติก
เป็นแขกมาเซียหมอลำนางเนาะ
บาดหมอลำหลอดแก้วก่อนมาไกลเอ็นหลดยิง หลดยิงเด็กยึกยักมักเอวกะจังแม่งามหลายแนวโอนนหน้าปาติว เป็นตาอยากจับอยู่คือกระตาคือกระบุงเอามาตอนบ่รู้ว่าจังสีคำคำ คุณมาสูงบ่ต่ำนี่พอดีพอดี งามนี่อีดีนอตายตามคอยเดือกแสงตาเนมหาผู้หญิงนี่สมเทียบนางบ่ได้โอ้ยหาได้ก็บ่กิน จังว่าอีแตงนางเอ้ยเดือดมาเบิ่งป้ามือของนางข้างหน้า หากไอ้มือตาฟ้าสิตายหาตายหูไล่มือดีสิได้จูงแขนข่อยเขาบ่ จังเงินแก้มเล่าอ่อนตัดยาหน้าไม่ใบหน้าขาวสดใสนี่เป็นน้อยเป็นยา ตาอยากขึ้นไปสนีมาข่าวสองแสงสั้นมือเศร้าหอดมือแรงสั้นมือแรงหอดมือเศร้า เอาจนหมากตุ่มเป้านี่แตกโป่งคือยังกะจังสีอิ่มสีวางนอนข้างอ่อยอ่อย เมื่อหมอลำมียิ่งใบหน้าเขาไปลอยนี่ปานห้อยหน้าไส้ขั้นสีเอามือบายาน้ำไว้ปักปวด
โอ
เนี่ยเบิ่งเกิดกระติกนวดขนหนวดก็บ่มีขนแขนก็บ่มีขนขาก็บ่มีขนมีมอง
้
มีบ่มีบ่หรือบ่คนน้องต่อทางในหน้าสมัยจากเจ้าโอ้ยก็เขาแห่งสินา
ลำจีบสาวตอนนี้ท่านผู้ชม ขอนางน้ำเลยเด้อโดย <laughs> เสียหมอลำเนาะโดย
จังว่าอินแต่งหน้าเอ้ยเจ้าผู้มีสินค้าอยากโกงเอาราคาถ้าแต่อาเสียใหญ่อามีอาไม่จังข่อยเท่นหน่อยสิบอกใคร คนฐานะตำเตี้ยป้าขี้เหียบ่มีสันเทียบใส่ปากในพัดกะห่างกันไกลยืน
หมอลำ
สูงห่างต้นกลางฟ้าเดี๋ยวหาเห็นแต่หมอกคนบ้านนอกจังอายพวกการเงินบ่สน ข่าวหมอลำอาตุนี่เป็นคนอาภัพ ส วหมอลำเลยบ่นักอยู่จดเก่าบัญชีบ่คือเพิ่นผู้มีราศีสูงส่ง อ้ายมีดูบ้านตรงนี้บ้านนอกของหน้าน้องสิบ่อุตสาเว้านำในบ่ สาวหมอลำเนื้อเอ้ยเมนตีอ้ายยังยองอีกเกี่ยวรอข้อกลมขันเจ้าตีผมมาว่าลำปีปี บ่มักลำแบบนี้ก็สิยอมสีทองอยู่คือไทยปากของยอมแต่ครึ่งหนึ่ง
เป็นตาหัวอีดีท่านผู้ชม
ถ้าหมอลำจินแต่งที่หูรำข่อยพึ่งว่าบ่จบบ่งามก็สิพยายามไปยิบเขาน้ำเพ หรือว่าแม่มาแก่ท่านตีอายบ่ได้ตีบ่ได้ฮะตีอายบ่ได้ บ่สามีบ่เดือ
ล่ำจีบสาว
จังว่าขั้นเจ้าตีวางแข้งอายสิปาดให้กา ขั้นเจ้าตีวางขาอายสิปาดให้แห้ง หรือตีหน้าอายเองสิซื้อแป้งมาทาสิไปซื้อเอาพร้อมผลมาทามานวด หรือว่าสาวหมอลำที่ว่าข้างบ่มีหนวดข่อยสิโจงยาวยาวเฮ็ดปานตาผาขาวในหนังญี่ปุ่น ถ้าเนียมแก้มจนผู้นี้ตกลงปองใจ มักแนวใดพี่ทำได้สนองไว้ทุกสิ่งข่อยเฮ็ดแท้ทำจริงยานแต่ยิ่งหลอกตมให้จมนับแม่คง แม่ของให้จมนับแม่ของ ขอบใจเด้อเสียได้ผู้ปอนลังวันมานี่ให้หมอลำนัง บ่ท่านเป่าท่านฟังในพบเกิดปานนี้ให้ขอใบในที่คาลังวันของเจ้า อย่าสุมองแม่นเท่าเด้ออย่าเศร้าเสียสีแต่แม่นอ้วนแม่นพี่กินเขากับหยังนอ ขอสุเนได้บ่นี่จากวางจากที่อยู่เสแล้วสามีมานำกันบ่ ขอสุเนได้บ่นี่จากวางจากที่เบื้องล่างวันก็มีเสียให้หมอลำไต
โอ้อายเป็นใจจีบ
พี่เอารางวัลให้ดีหมอลำทางนางสุขสมหวังแก่เจ้าความเศร้าอย่าสุมี จังว่าปอนให้มาหาพันบาทให้กลับคืนเลือดให้ได้หาสิบล้าน ยามเจ้าออกจากบ้านให้ไปลงคุ้มคำให้สร้างบุญไปนำจ้างหมอลำนำเน จังว่าพ่อแต่ป้อนมาแวนีจากวางจากที่ให้เจ้าเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน สู่สำลันเมื่อหนาจะมีค่าจากอย่างสนุกเข็ดได้สร้างสบายบางคู่สุเน ให้มีเงินคำแก้วเลยมาคือน้ำแกงยามีบกหอดแห่งพ่อปานแกงดี อายุวัฒโกนีเป็นภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าเก่า ให้เอื้อยเยของเฮากระจงอายุยืนยาวก้าวหน้าไปหอน้อยหรือสองร้อยแห่งดี วันนวัฒโกนีแปลบาลีแบบง่ายๆกับวันนาไก่พองแผ่วเสมอแก้วน้อยใส อย่ามีเจ็บมีไข้วันไอ้เล็ดทุกโศกโรคพยากายาต้องกำของยาสุมี บอกหมอลำในที่แม่นเจ้าสื่อยังนอ ยามเข้ามาหมอหมอบ่ท่านจากไกลนี้นี่เจเตเฮาเอ้ยเจ้าได้เป็นเศรษฐีนี่มั่งมีเงินล้าน สูงสำลันเมื่อหนาจะมีค่าจากอย่างสนุกเข็ดและสร้างสบายบ้างเด่นดี ว่าเจเตเฮาเอ้ยนั่งฟังกันมือนี้ให้ได้เตบุญนักหวยความพันแพงหักสิกายความคำเอิน อย่ามีเขินมีขาดนี่อันใดจากอย่างขอให้สู้ผู้สร้างสบายบางผู้เด พร้อมกับทั้งเจเตียให้มีเงินคำแก้วไหลมาคือน้ำแกงอย่ามีบกหอนแห่งพ่อปานแกงดีดี จังว่าให้เพิ่นทางเพิ่นมีมาเสียลำนางไกล
โดยโดยอ่ะ
พร้อมกับทั้งเอื้อใหญ่พี่น้องเอาอาเบิ่งเล่ายับเข้ามาตั้งแต่หัวค่ำ
หาเสียท่านผู้ชมเสียหมอลำมวนมวนเด้อไอเด้
มาเรียกมาลำบ่ทันจากเกินไกล
อมวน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  โด
เสียหมอลำผู้ใส่นี่มักมวนขนาด
ย โดยมวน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 อ่ะ
เอื้อยมานั่งอยู่สัตว์อีกฟังหลอกฟังลำกลับคือเนื้อในได้คำแต่แนวอันใหญ่ๆ ใหญ่ๆแนวอันใหญ่ๆปรารถนาหยังๆก็ขอให้เจ้านั้นได้มีเสกาเดินดี พร้อมกับทั้งญาแม่ผู้ตกมือนางไก่ ให้เมียยืนเย้ามันพันวาสาสมส่วนของทั้งมวลเมียอยากได้ให้ไหลเดินเมียยังมาให้ไหลเดิน
โอ้ตอนนี้ฝนตก ล่าสุดฝนตกท่านผู้ชม ป้าล่าสุดฝนตก เอ๊ะ โอเค ดู ล่าสุดฝนตกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใช้น้องเมย์มาใช้ฉากอยู่ไหน อ้าวเศร้าแล้ว มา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 ล่ำไม่เศร้าแล้ว <laughs> เอ้วเพิ่นตกอาซูมาเย็นซื่อๆโดยสบายดี
เน็ตไอดอลบอกกับหมอลำเด้อมื้อนี้เด้อ อ่า
เพิ่นอันนั้นซูมเย็นให้ซื่อๆมามาล่ำไม่ล่ำไม่
อ่า โอ้ยพอกันจนฝนตก
โด ย
เฮาก็สิยืนแข่งฝนอยู่นี่บ่
เออ
บ่เข้าห่มบ่
อันนั้นสบายดี อันนี้น้องนาพาทัวร์เด้อ
ติดตามเพจไปในเด้อ
โดย เดี๋ยวสิได้เห็นเอื่อยเด้อ
อันนี้น้องหน้าอันนี้เอ้ยแตง
โดยหักแพงกันเด้อเอื่อยเด้อโดย
เอ้ยแตงนี่บ่ค่อยทั่วปานใด
ฝนตกห้ามตอนนี้ท่านผู้ชมเอ่ย
เอาห่มกันเนาะ
โดยจังหน่อยล่ามไม่อีกที่เอื่อย
แม่นแม่น
โดย
ล่ำเลยจังมันก็ย่านนี่ดอกฝนหันจะเป็นกบมันมันบ่ย่านแน่
<laughs>
เอาอีแปะเนาะ
เออ หมอลำก็มานั่งถ่าอยู่พี่เออฝนตกห้ามเนาะไอ้เนาะไอ้ชื่อหยังเด้หมอแขก
บุญโฮม
ไอ้ไอ้บุญโฮมเนาะโดย
แม่นแหละ
รอถ่าถ้าตอนนี้ท่านผู้ชม ฝนตก อ่ะได้เบิ่งบรรยากาศหมอลำได้ท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกกะน้องนากะสิขอโตอ่ากลับบ้านกลับซองเด้อบัดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝนตกมาแล้วว่าสิพาท่านผู้ชมเบิ่งยาวๆเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิได้กลับเอื้อนเมื่อกู้เครื่องกู้ของแน่น้องนาตากเครื่องซักเครื่องใบเนาะ เอาเป็นว่ากลับก่อนบัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยน้องนาก็จอดรถ อยู่พุ่นเนาะ อ่ากะม่วนหลายเด้อท่านผู้ชมท่านใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อว่าน้องเมฆกลับบาดนี้ โดยฝนตกแต่เด้โดย บ๊ายบายบายเด้อ บ๊ายบายโดย โดยนั่งอยู่นี่กะโฮมดีเนาะเพราะว่ามีเต็นท์มีตังให้นั่งเพิ่นจะหับแขกอันนี้กับเพื่อนน้องนาโทนี่เนาะโทนี่กลับเนาะบ๊ายบายเด้อ ฝนตกแหละว่าสิเบิ่งยาวๆเดี๋ยวมื้อหน้าเราเจอกันเนาะโอเค เด้ แขกผู้ไม่เกียรติเพิ่นก็นั่งถาเบิ่งหมอลำต่อไปเนาะ อ่า
ถ่าย เดี๋ยวน้องถ่ายรูปนำ
โอ้ถ่ายรูปนำบ่มาไผสิถ่ายให้เฮาเจอ เอฟ ซี หลายคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชื่อหยังเด้
ชื่อแม็ก
ฮะ
ชื่อแม็ก
ชื่อแบรนด์
ชื่อแม็ก
แม็ก
โดย
ชื่อแม็กเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามเด้อ
ใช่
มา เออ <laughs> สิได้
กล้องบ่อยากงามเด้อ
สิได้เห็นตัวเองเนี่ยเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ฝากติดตามเด้
โดย
โดย
ถ่าย ติดตามตลอด
ติดตามตลอดเนาะ
โดย
ดีใจร้ายที่เพิ่นทักท่านผู้ชม เอ่อชื่อแซมเนาะ
ชื่อแม็ก
ชื่อแม็กเนาะโดยหักแพงกันไหวจือชื่อจือเสียง สิได้กราบก่อนบัดนี้ว่าสิพาท่านผู้ชมเบิ่งยาวๆฝนตกก่อน <laughs> กราบก่อนบาดนี้